สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องหญิงครับ มาผมมาพบกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิงครับ ครับพี่น้องกะ ที่ในคลิปพากันหาซื้อนมแพะ หายาก แถวบ้านหาซื้อนมแพะยากครับ บ่มีนมผสมอาหารให้น้องดุกดิก กินเพิ่นก็เลยท้องอืดเนาะครับเนาะท้องผูก มีปัญหากับระบบขับถ่ายพอดี ก็ได้ทาง ร้านมิราดาช็อป อยู่ที่อำเภอสวีครับ จังหวัดชุมพรเนาะครับเนาะเพิ่นส่งมาให้2ลังครับพี่น้อง24กระป๋องนมแพะ สุดยอดครับ ขอบคุณ ความฮักความแพงเนาะพี่น้อง เนี่ยอย่างดีเลยครับพี่น้องเป็นนมแพะ สเตอริไลซ์ อย่างมาตรฐานครับ ส่วนนี้ก็คือ เงิน จาก พ่อ ที่มาจากนนทบุรีครับ เพิ่นมาเยี่ยมบ้านในช่วงที่น้องบ่อยู่เนาะครับเนาะ เพิ่นฝากไว้กับบ่าวโทนให้น้องอุ๋งอิ๋ง500แล้วก็พ่อจาก ศิลาลาดครับ ฝากไว้ให้อีก300เนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวโทนก็สิเอาให้แม่หน่อยนะครับ ถือว่าฝากไว้กับบ่าวโทน ก็จะส่งถึงมือแม่น้อยนะครับนะ อาเจซี
คุณค่ะ
ครับ
ยัง
ยัง 2ลังครับ24กระป๋องก็สิกินได้ด้นเติบอยู่พี่น้อง เนี่ย
ไม่เป็นไร
ต่อไปเฮาก็สิได้สั่งแบบเป็นลังแบบนี้แหละครับ
อืม
ตอนแรกบ่กล้าแกะครับเพิ่นส่งมาแบบใส่ลังของอาหารหนูแฮมสเตอร์นะครับพี่น้อง
บ่ใส่บ่ บ่เห็น
<laughs> หนูแฮมสเตอร์ ก็เลยบ่กล้าแกะเอ้าผู้ใดน้อเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์วะ เพิ่นก็ส่งแชตหาแม่น้อย แล้วแม่น้อยก็ส่งมาหาบ่าวโทนบ่าวโทนก็อ่านเบิ่งบ่ละเอียดนะครับเนาะก็เลยบ่ได้แกะในลัง พอดีมื้อนี้ถือโอกาสว่า แกะเบิ่ง
ไม่เห็น
ก็เลยรู้ว่าเป็น นมแพะครับ
ทั้งหมด
โอเคครับพี่น้อง
ไหนใส่หมดไม่มี
ขอบคุณหลายๆครับขอให้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะครับเนาะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับให้มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความ อบอุ่นในครอบครัวเนาะครับเนาะอย่าเจ็บอย่าจนกินบ่บกจกบ่ลงให้มีแต่รวยไปหน้าปังไปหน้าครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคนเนาะครับเนาะที่ให้การสนับสนุนทีมงาน บ้านน้องอุ๋งอิ๋งที่ให้การสนับสนุนครอบครัวรถตู้แล้วก็ให้การสนับสนุนทีมงานหลังบ้าน ทุกช่องทางเนาะครับเนาะบ่ว่าสิเป็นการเข้ามาชมคลิปวิดีโอก็ถือว่าเป็นการเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มคอมเมนต์และก็เพิ่ม ยอดวิว นี่ก็เป็นการสนับสนุนอีกหนึ่งช่องทางครับเบิ่งโฆษณาก็เป็นการสนับสนุนอีกหนึ่งช่องทางครับพี่น้อง ก็ขอบคุณในความฮักความแพงของพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆครับ
รับทำไมอ่ะเอางี้ ไม่
นี่ครับพี่น้อง
กระดิ่งมาแซม
อยู่ดูแลกันไปครับ ดุกดิกก็จะได้กิน อาหารแช่นมแพะ อันนี้แช่อาหารไว้ให้เบิ่นหรือเปล่า แช่อาหารไว้ให้ดุกดิกหรือเปล่า จากโมงแล้วประมาณ8 โมงแล้ว8 โมงแล้ว แช่อาหารไว้2 ลัง นมแพะเขาส่งมาให้
ไอ้ดุกดิกนอนแล้ว เอ้ยดุกดิกนอนแล้ว
ใกล้จะได้เวลาไอ้เต้าแล้วใกล้จะได้เวลาไอ้เต้าแล้วอิ่มแน่อิ่มพุงกางเลย ไม่ได้ออกกำลังกายเลยครับ มื้อนี้ ไอ้เต้าไม่ได้ออกกำลังกายเลย
เรียกแล้ว อ๋อ ถ่ายดิ
<laughs> ไอ้เต้าว่าอะไรอ่ะผมจะนอนอ่ะเมื่อคืนผมไม่ได้นอนเลยเปิดไฟไว้ทั้งคืนผมนอนไม่หลับไอ้เต้า <laughs> ให้ผมนอนเถอะให้ผมนอนเถอะ
อืม
ดุกดิกว่า
อืม
บอกว่าเขาสิเฮ็ดหยังสิเปิดเพลงหรือสิเปิดไฟดุกดิกนอนได้คือเก่าครับ นอนได้ทุกสถานการณ์ครับ <laughs>
คนละเรียน
ตอนนี้ก็บ่าย เรียบร้อยแล้วครับ ธูป ใกล้จะหมดแล้ว บรรยากาศ8 โมงครับ เมฆหลายครับพี่น้อง เมฆหลายครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับมื้อนี้ อากาศดีดีพี่น้องเหมาะแก่การนอนแห้งมื้อนี้ เบิ่งท่ายืน เบิ่งท่ายืนเพิ่น เป็นตาสั่งเป็นตาสั่งเป็นท่ายืนน่ะนะ เบิ่ง
ลูก
หิวแล้ว หิวแล้วหิวแล้ว
หิวหิว
หิวแล้วหิวแล้ว หิวแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพ่ออยากสิโดนพ่ออยากสิโตโดนโดดเตียง พ่ออยากสิต้นห่านลงมากินหมดเลยเดี๋ยวนี้ เอาหิวแล้วหิวแล้ว เอาเอา เอ้ย
หิว
เอาเบิ่งเลียลิ้นเบิ่ง เลียลิ้นน้ำลายไหลพร้อมเลยเดี๋ยวนี้พูดเบิ่ง
มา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  มันสิตก
เบิ่ง เลียลิ้นน้ำลายไหลผู้ใดก็ห้าม ผู้ใดก็อย่ากวนตอนนี้
หิวแห้งบ่
ไผก็ห้ามผู้ใดก็ห้ามกวน
เฮ้ย
ไผก็ห้ามกวนตอนนี้นะ
ไป อีดาบ
อย่ากวนอย่ากวน ดุกดีกว่าอย่ากวนดุกดีกว่า คนจะกินคนกำลังหิว
หิวเต็มขึ้นบ่ นี่แน่
ว่าไปตลาดมื้อเช้าบ่ได้ ซื้อแครอท ฟักทองแล้วต่อไปเราก็เปลี่ยนเป็นแครอท
เออ
แครอทแล้วก็กลับไปเป็น ไอ้แตงกวาแหน่ สลับไปเรื่อยๆอันนี้ก็ได้เด้อนะนาง แอปเปิล
แอปเปิ้ลใช่ไหม
แอปเปิลก็ได้ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับฝากพ่อแม่พี่น้อง FC กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานหลังบ้านฝากเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ๋งอิงเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ